อะไรอ่ะ มีหัวชาร์จกับโทรศัพท์แล้วยังไงต่อ เอาหัวชาร์จเสียบกับปลั๊ก แล้วยังไงต่อ เปิดโหมดเครื่องบินที่โทรศัพท์ แล้วทำไมอ่ะ ลดแสง แล้วก็ลดเสียงเหรอ เออ ลดเสียง แล้วโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆ แล้วทำไมอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราหัวชาร์จไปเสียบที่ปลั๊ก แล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินในโทรศัพท์ แล้วก็ลดแสง แล้วก็ลดเสียง มันจะสามารถชาร์จแบตโดยไม่มีสายชาร์จได้ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อโทรศัพท์เพื่อเอาแค่หัวชาร์จนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะเอาหัวชาร์จไปเสียบกับปลั๊กนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เอาหัวชาร์จไปเสียบที่ปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ลดแสงลดเสียงนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันจะชาร์จแบตได้จริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ สาม สอง หนึ่ง
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม